ก็ได้อยู่58นะ
อ่า
เออ
เพราะว่าเลขมักเจ้าของนะ
โอ้
จังได สิว่าคักหลายแท้
เออ
อ่า แต่ว่า
ว่า มีผู้โชคดีแท้
อ่า
เออ
ถือตั้ง3 ล้าน4 ล้านเนี่ย
มันแม่นอีหลีบ่จะได้อย่างนี้
เออ
ก็เลยเขามาถามเพื่อความมั่นใจ
แม่น FC เพิ่นก็อยากฟังซั่นตัว
อ่า
ว่าตัวว่าซั่นว่าไป
สิบ่บอกบ่กล่าวสิบ่นำให้แน่ติ
เออ ได้เลขตัวใดดีๆคือจังอุบไว้แท้ว่าซั่นว่า
อ่า โอ้
แต่ พอลุงในบ้านนี่ล่ะ
โอ
เอาผู้เก่าอีกแล้ว
้
แม่น
ผู้ถือ700,000 800,000ตะกี้
แม่นแม่นแม่นกับผู้เก่าหั่นล่ะ
โอ
ผู้เก่าผู้เดิม
้
แม่น
ที่แรกถือ700,000กว่า
เพิ่นถูกมาตลอดล่ะ
อ่า
ต่อมามาถือ800,000กว่า ต่อมามาถือล้านกว่า
800,000 ไปถูก1,800,000
เออ
เมื่อกี้ได้3 ล้าน
เมื่อกี้ได้3 ล้าน
<laughs>
โอ้โต
800,000มาล้านแปด
เออ เออ
มา3 ล้าน
ครับ
เออ
58บ่ครับหรือว่า
ทั้ง
646
ทั้ง58ทั้ง6 ทั้ง 6ทั้ง46
6 ทั้งหก
โอ
โอ้โท้
เพราะว่าเพิ่
สามตัวบนสองตัวล่างเลย
นบ่เพิ่นมีแต่เล่นสองตัวอย่างเดียว
โอ้
แต่เพิ่นเล่นหนัก
สองตัวบนสอง
โอ้เด่นหนักเลย
แม่น
โอ้ตัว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 
ปาดโตปาดโต
เล่น
อืม
เอาแค่สองตัว
บ่มีทุนนำเพิ่นดอกเพิ่นเล่น2-3 แสนพู้น
โอ้ตัว
โอ
แต่ละเทื่อ
อืม
้อันลงทุนมันบ่2-3
อืม
แสน
แม่นแม่น
อ่า
ถึงสิได้เป็นล้านก็ประมาณพู้นล่ะ
ก็ต้องสมควรเติบเนาะ
อืม เออแมน
แต่ว่าบังเอิญถือข้างบนข้างล่างความหมาย
เออ
แม่นครับ
เออ
ปาดโธ
ก็เลยเป็น ได้หลาย
แม่น
อ่า
อืม
พ่อใหญ่แหล่อยู่ใกล้ๆนี่บ่ได้ยินเพิ่นบ่
โอ้อยู่
เพิ่นก็ซื้อหลายหม้องอยู่เดะ
เด้
ทางบ้านพ่อใหญ่แหล่เพิ่นก็ซื้ออยู่เดะ
อ
โอื
ม้ โอ้ไปซื้อไว้หลายหมองหลายบอนตัวนี้
แม่นซื้อหม้องเดียว
มันสิ
เป็นล้านเขาเจ้าก็บ่มี
ไผสิ ไผสิจ่ายให้อยู่หั่นเจ้าเองเตี้ย
โอ้ โอ
แม่นครับเพิ่นก็ต้อ้งได้หาซื้อหลายหม้องล่ะ
พอเ
ที่ว่า
อ
จ้า
เพิ่นได้น่ะบ่แม่นืว่าเพิ่นสิไปหม้องเดียวโลดจั่งซี้น
ม เอ
เออ
ะ
อ ปาดโทปาดโท
ครับ
งวดนี้เป็นจังไดงวดนี้เป็นจังไดมีข่าวมีข่าวไป
ยังครับ
หือ
ยังบ่รู้ว่าเพิ่นได้ตัวใด
โอ้โท
ก็สิรู้น่ะรู้ใกล้ๆพู้นล่ะ
โอ้ตัวใดตัวเพิ่นสิเอาเตี้ย
แม่นครับรู้ใกล้ๆว่าไปรู้ตอนเพิ่นซื้อแล้ว
อืม หรือว่าถือแล้ว
ไปซื้อเพิ่นซื้อแล้วนะ
อืม
เพิ่นซื้อเพิ่นในบ้านนี่จอบกันเต็มละ
อ่ะ
ว่าเพิ่นซื้อตัวใด แต่ว่าเว้าสู่กันฟังนะ
เออว่าผู้นี้เพิ่นซื้อตัวใดเพิ่นทุ่มตัวใด
แม่นครับ
สิถามโดยตรงกะไล่อยู่
ครับผม
ต้องจอบเอาจั่งซั่น
แม่นแม่นต้องจอบเอา
เพิ่นหนักตัวใดเฮาก็สิมาหนักนำเพิ่น
แม่นครับ
โอ้
ให้ในบ้านนี่เขาเจ้าจอบกันเมื่อกี้เขาเจ้าจอบกันถือกันเบิดบ้านนั่นล่ะ
อืม
จอบว่าเพิ่นซื้อตัวใดจังซี่นะ
อืม
เพิ่นบ่ได้บอกไผดอก
อ่ะเพิ่นบ่ได้บอกให้เฮา
จอบ
ซ่อมเอา
แม่นซ่อมเอา ถ้าลางวดเพิ่นก็บ่เข้า
อ่ะ
ครับ
ยามบ่ถือก็มีคือกัน
แม่นยามบ่ถือก็มี
อื
เพิ่นก็หลุดไป
ม
งวดที่เพิ่นหลุดเพิ่นก็เบิดตั้ง300,000พุ่นเด้
อ่ะ
งวดเพิ่นหลุดนะ
อืม มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา
แม่น แม่น
อืม
ก็ได้จอบเอาเบิ่งนี่แหล้วว่าเพิ่นได้ซื้อตัวใด
เออ โอ้เพราะเพิ่นนี่ฝันแม่นแม่นบ่
บ่รู้ว่าเพิ่นได้เลขมาแต่ไส
โอ้
ก็คือบ่รู้ที่มานำเพิ่น
อ่ะ ดวงเพิ่นเนาะ
แม่นดวงเพิ่น
ดวงเพิ่น
อืม
ครับดวงเพิ่น
อืม เอาพี่น้อง
อืม
ของแท้
ขนาด
ครับผม
ขนาดผมไปในบ้านไปซื้อนี่ล่ะ
อ่ะ
เพิ่นยังบอกว่านี่เด้อเพิ่นซื้อตัวนี้เด้อเจ้าของก็ยังบ่เอานำเพิ่น
อ่ะ
โอ
ไปเอา
้
อืม
เลขเจ้าของ
โอ้ถึงว่าบ่มัก
อืม
แม่น
อืม
แต่ว่าอันผมก็ได้อยู่58นะ
รู้อยู่ อ่ะ
เออ
เพราะว่าเลขมักเจ้าของ 58
โอ
โอ้ก็
้
ทั้งเลขฝัน
โอ้เลขฝันพร้อม
อืม
เลข58นะ
บังเอิญตรงกัน
อ๋อ
แม่นครับ
อืม
ป้าโทษ เอา1 ตุลานี่เป็นได้ไหนน้องเบลเป็นได้ไหน
อืม
นี่
1 ตุลา
อ่ะ
ยังบ่ทันได้ฝันแต่ว่าอันที่เขาเจ้ามาเอากับมีแต่เฮ็ดเลขสูตรให้
อืม
อ่ะ
ครับเลขสูตรผมก็งวดเมื่อกี้ก็เข้าอยู่
ครับ
อืม
เข้าโต64หั่นล่ะแต่เจ้าของบ่มัก
โอ
เออ้ อืม
อ่ะ เอา
ส่วนมากสิเข้าเลขวิ่งดอกของผม
อ
อื
ม
เลขืวิ่งนี่ยังบ่ทันได้พลาดอยู่
ม
อืม
โอ้สายวิ่ง
ครับ ก็เลยมักเลขวิ่งนะ
อืม
เออ
อืม อืมฝันก็บ่ทันได้ฝันแม่นบ่ครับ
ยังครับยังบ่ทันได้ฝัน
อืม อืม
ยากงาน
อ่า
เออ
<laughs> ยากงานก็เลยบ่ได้มีเวลา
อืม
นั่น
อันวิ่งวิ่งตัวใดบาดนี้
งวดนี้บ่
ครับ
งวดนี้วิ่ง6กับ7
โอ้
บนล่าง
ครับบนล่าง
มานำกันบ่
อืม
มา
มานำกันบ่สองตัวนี่ เคยมาบ่
มันก็เคยมาแต่ก็
อืม
เคยมานำกันห่าลางเทื่อก็บ่มานำกันจั่ง
อืม
อืม
ซี้นะ
เออ
มาตัวหนึ่งจั่งซี้นะ
โอ
อ้
อืมื
ม
งวดที่แล้วมาบน
อ่า เออ
งวดที่แล้วให้วิ่ง3กับ 4
อ่ะ
เออ
มันมา4
ออก
เออ
64ติ
จ้ะ
อืมเอา6 7กับตัวมือเกิงอยู่หลังเสียนี่นะพี่น้องบ่ต้องเว้าหลาย
เออ เออ
แดงจึงครึ่งเลยเพิ่นว่า
โอ้อืม
บ่ต้องเว้าหลายหันหลังใส่รถ
เออ หันหลังใส่เลย
ก็สิหันหลังใส่มาอย่างดิ
โอ้จะเห็นเลข
ให้เห็นตัวนี้ดิ
นี่
6กับ7เนี่ย
เออ
มาน้ำกัดดิเพิ่นว่า
เออ
หรือมาบ่มาก็ไม่รู้แหละแต่ว่าใส่เสียให้เห็นแล้วนี่
เออ อืมบอกใบแล้ว
บอกไว้แล้ว
อืม
บ่เนี่ยนี่งวดนี้พี่น้องเอ้ย
เออ
เนาะ
อ่า
เออ
วันนี้ เลขคำนวณ มันก็อั่นเฮ็ดให้เขาเจ้าเนาะมัน
อืม
มีตัวใดเนี่ยครับ ผมก็จะ จับคู่ได้บ่
เออ เออ
มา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 ปล่อยแล้ว
อืม
โอ้ย3 ล้านมาหัน
เออ
โอ้
เออ
มาเร็ว
อีหลีนี่วะ
โอ้ย ด่วนเลยก่อนใครเลยนี่
เออ
โอ้
จะไปอยู่ไสมาเยอะดิ
มุ่งไปข้างหลังไปน่ะ
เออ
ว่า
อยู่ไส
โอ้
น่าจะเต็มหน้ากระดานเลยพี่น้อง
ย บ่ได้เขียนยากเลขตัวนี้
โอ้
อืม
หาหมองฟิวก็ได้เลย
เอาพี่น้องหลุดมาแล้ว
เออ
สวัสดีน้องเบลครับพี่น้อง
เนาะ
FC มาสายโคโมพี่น้อง
ตัวเดียวเม็ดเดียวเพิ่นว่า
พี่น้อง FC
มา6กับ7
ดีน้องเบลบอกหลาคำแพงพี่น้อง FC
อ่า
กำลังคือห้าปากดี
เลข
มา 6กับ 7 งวดนี้ก็จับให้เพิ่นเดท
เบิ่งเกิ่งอยู่จักที เขียนหยังแล้วเนี่ย
อ่ะ
71
71
ครับ71 72
โอ
71 72
้
ครับ
โอ้71 72ติ
แม่น
โอ
บักหลาคือบ้านเล่าแม่นแท้
้ อืม เอา
เล่ากับ
สิได้เขียนอยู่สนะ
พ่อได้
บ่มีหมองสิอยู่
71 72
อ่ะเขียนเขียนเขียน
อืม
เป็นหนึ่ง
71 72 76นี่แหละ
71 72 76ครับผม เอา
บ่หลายดอกมีซ้ำนี่ล่ะ
อันเจ็ดตัวนั้นแห่งว่า
เดี๋ยวบ่รายงานเลย
เขียนผิดได้ครับได้สงักเอาไว้
เชื่อกันให้ซ้ำนี่เลยเจ้
ก็เลยเป็น Data FC พิจารณาเบิ่งเนาะขั้นขาสี
น้องเบลพี่น้อง
มันบ่งามก็เลยว่าเอ้าผู้ใดสิว่าเจ็ดหาก็ว่าได้นะครับ FC ครับผม
ฟังกันจะใช้ เล่ากับพ่อเล่าพี่น้อง
มันเขียนผิดเนาะครับเนาะ
ตำเล่ากับพ่อตำเล่าตำไทยกับพ่อเจ็ดจีดจ้าขนาดในช่วงนี้กำลังฮือห้าฝากติด
สำหรับน้องเบลนะครับเนาะที่มาของ3 ล้านครับ FC ครับผม โด่งดังไปทั่วครับ ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
วันนี้ของน้องเบลให้ วิ่งหก